รียมตัวให้สอบติดในเวลาไม่ถึง 1 ปีสำหรับน้องเด็ก 67 ในคลิปนี้พี่จะมาแนะนำมาวางแผนให้น้องเด็ก 67 ว่าจะต้องอ่านเนื้อหาตรงไหนทำโจทย์ตรงไหน เพื่อย่นระยะเวลาในการสอบติดให้น้อง ไม่ต้องให้น้องไปลองผิดลองถูกเอง ให้น้องสอบติดคณะมหาลัยในฝันแบบง่ายๆ โดยใช้เวลาไม่ถึง 1 ปี ต้องบอกก่อนว่าในคลิปนี้เป็นประสบการณ์ตรงของตัวพี่เองนะที่สอนและเข้าสอบถึง 5 ปี ปีแรกเนี่ยที่พี่เข้าสอบคณิตสามัญหรือชื่อใหม่นะคือคณิต alevel พี่ได้ 54 คะแนน และพี่ก็ใช้เวลาลองผิดลองถูกถึง 5 ปี จนอัพมาเป็น 91 คะแนน แต่จะบอกว่าน้องไม่จำเป็นต้องใช้เวลา 5 ปีแบบพี่ เพราะว่าสิ่งที่น้องจะได้ฟังหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นแต่ทางที่ถูก นอกจากพี่จะอัพคะแนนตัวพี่เองแล้วเนี่ยยังมีลูกศิษย์หลาย ๆ คนที่พี่ช่วย เช่น โอมสอบติดแพทย์จุฬาด้วยคะแนนคณิตสามัญ 80 คะแนน แล้วก็จะมีแม็กกี้ที่สอบติดแพทย์มสว คนนี้ก็คะแนนคณิตสามัญ 80 คะแนน พออย่างเงี้ยสอบติดบัญชีจุฬา เพชรสอบติดบัญชีจุฬาเหมือนกัน แล้วก็จะมีภูสอบติดวิศวะจุฬา ภูมิที่สอบติดวิศวะลาดกระบัง เรามาเริ่มในส่วนของเนื้อหา พี่จะแนะนำให้น้องเก็บเนื้อหาจากหนังสือแบบเรียนสสวท เพราะว่าขอบเขตในการออกข้อสอบคณิต alevel เนี่ยเขาอิงตามแบบเรียนสสวท หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาลุยในส่วนของโจทย์ พี่จะแนะนำหนังสือสสวทเหมือนกันที่น้องเก็บเนื้อหา มันจะมีแบบฝึกหัดแยกบท ให้น้องไปเก็บไปซ้อมมือไปฝึกตามนั้น แล้วก็ปิดท้ายด้วยแบบฝึกหัดท้ายบท หลังจากนั้นให้น้องตบมาข้อสอบเอนทาแล้วก็จะมาเบอร์ 3 เป็นข้อสอบคณิตสามัญปิดท้ายด้วยข้อสอบ PAT 1ซึ่งถ้าน้องเก็บเนื้อหาและซ้อมโจทย์ตามนี้ พี่การันทงฟันตีเลยว่า แต่ละบทแต่ละบทแต่ละบทน้องจะโคตรแม่นทั้งเนื้อหาแม่นทั้งโจทย์ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนเนี่ยไม่อยากไปลองผิดลองถูกเอง เพราะว่าตอนนี้น้องเหลือเวลาไม่ถึง 1 ปีก็จะเข้าสู่สนามแรกแล้ว พี่ขอแนะนำเป็นคอร์สใหม่ของพี่ ชื่อว่าคอร์สคณิต alevel เด็ก 67 ไอ้เจ้าคอร์สคณิต alevel เด็ก 67 เนี่ยเหมาะกับน้องที่สอบทั้งคณิต 1 และคณิต 2สำหรับน้องที่อาจจะมีพื้นฐานมาบ้าง หรือไม่มีเลยก็ได้ หรือพื้นฐานเป็นศูนย์ก็ได้ เรียนรู้เรื่องแน่นอน เพราะว่าแต่ละบทแต่ละบทแต่ละบทเนี่ยพี่จะสอนใหม่หมด ปูพื้นใหม่หมด และทุกบทที่พี่สอนเนี่ยพี่ได้ทำการอัปเดตเนื้อหาหลักสูตรใหม่จากหนังสือสสวทเรียบร้อยแล้ว และทีเด็ดสำคัญเลยที่ไม่มีในคอร์สรุ่นไหนมาก่อน คือแต่ละหัวข้อ พี่จะมีโจทย์ให้น้องซ้อมมือ 10 ถึง 20 ข้อแต่ละหัวข้อนะ เพื่อเป็นการเช็คว่า ที่น้องเรียนมาใช้สูตรถูกไหมใช้สมบัติถูกไหมเราจะมายำอยู่ในแต่ละหัวข้อหลังจากที่น้องเนี่ยเรียนแต่ละบทของพี่จบแล้วเนี่ยแล้วก็เก็บไอ้พวกโจทย์ซ้อมมือแต่ละหัวข้อจบแล้วเนี่ยพี่จะมีปิดท้ายที่เป็นโจทย์ up skill up level ให้น้องเก่งขึ้นให้น้องเก่งขึ้นเป็นข้อสอบเข้ามหาลัยย้อนหลัง30กว่าพศพันกว่าข้อพร้อมเฉลยละเอียดด้วยที่สำคัญแต่ละบทนะมันไม่ใช่มีแต่ข้อสอบแนวเก่านะทุกท้ายบทพี่จะอัปเดตแนวประยุกต์ให้น้องน้องจะได้รู้ว่าเฮ้ยจำนวนจริงเนี่ยอ๋อมันออกเป็นแบบประยุกต์สร้างสมการนะอ๋อ x โปรล็อกมันออกประยุกต์เป็นกราฟคือทุกท้ายบทจะมีแนวประยุกต์อัปเดตให้น้องโดยน้องจะได้รู้ว่าไอ้แนวประยุกต์ที่เขาว่ากันเนี่ยหน้าตามันออกแบบไหนคอร์สนี้เหมาะสำหรับน้องที่ต้องใช้คณิต1แล้วก็คณิต2ในการสอบเข้าซึ่งพี่สอนครบทุกบทนะตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าคอร์สนี้ไม่ใช่คอร์สตะลุยโจทย์ไม่ใช่พี่จะมีการทบทวนเนื้อหาสรุปเนื้อหาให้ก่อนแล้วค่อยลุยโจทย์ไล่จากง่ายไปยากแล้วค่อยไปแนวประยุกต์การเรียนเนี่ยจะเป็นการเรียนในกลุ่ม Facebook เป็นแบบคลิปวิดีโอที่พี่บันทึกจากคอร์สเป็นการสอนเขียนหน้าจอบน iPad ก็คือไม่มีลบคลิปเรียนซ้ำเรียนย้อนหลังได้ตลอด1ปี ไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยน้องสามารถทักหาพี่ได้โดยตรงพี่ช่วยและตอบคำถามตรงที่น้องสงสัยจนน้องเข้าใจแน่นอน คอร์สนี้เป็นคอร์สที่พี่สอนใหม่นะทำชีตใหม่อัปเดตใหม่เราจะเริ่มเรียนวันแรก14มีนาคมจำนวนชั่วโมงในคอร์สนี้นะมันประมาณ120ชั่วโมงพี่จะเริ่มสอนตั้งแต่14มีนาแล้ว run ไปจนถึงเปิดเทอมพี่ตีประมาณ2เดือนซึ่งน้องนึกภาพตามนะถ้าน้องลุยจริงจังใน2เดือนนะน้องเก็บคณิต ครบทุกบทไม่ใช่แต่เนื้อหานะน้องเก็บโจทย์แยกบทเก็บโจทย์ประยุกต์เก็บโจทย์ซ้อมมือคือเอาง่ายๆเลยว่า2เดือนน้องแม่งเปลี่ยนชีวิตอะจากศูนย์จนสอบติดอะราคาเต็มคอร์สนี้นะอยู่ที่ 8,500 บาทน้องนึกภาพตามพี่นะ 8,500 บาทกับประสบการณ์5ปีของพี่อะ ที่เข้าสอบเองลองผิดลองถูกถึง5ปีอะจาก54คะแนนมาเป็น91คะแนน พี่ยุบมาเหลือในคอร์สเดียวซึ่งน้องไม่ต้องไปลองผิดลองถูกไม่ต้องไปงมเองเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาแบบมากมายขนาดนั้นเรามีอีกตั้งหลายวิชาด้วยแต่ สำหรับน้องที่ฟังคลิปนี้นะพี่จะให้ราคาพิเศษเป็น 4,500 บาท 4,500 บาท กับการที่น้องเนี่ยไม่ต้องไปลองผิดลองถูกงมเองหลายๆปีพี่ย่นระยะเวลาเอาแต่ทางที่ถูกอะมายุบให้น้องเหลือภายใน2เดือนสำหรับน้องที่จะเข้าไปลุยด้วยกันนะในราคาคอร์ส 4,500 บาทเป็นคอร์สคณิต A-Level เด็ก67และอยากเข้าไปเรียนก่อนในคอร์สคณิต A-Level เด็ก66เพื่อรอในช่วงมีนานะให้แคปหน้าจอนี้ส่งมาที่แอปสีฟ้า FB สอบติดพิชิตคณิตศาสตร์แล้วเจอกันทุกคน